ใครในนี้เคยเป็นเด็กปั๊มมาก่อน
แก๊สโซฮอล์ครับพี่ E20 มีพี่
ฉันค่ะแวะทางนี้ก่อนค่ะปั๊มปตทค่ะ
มีล้างปัดกระจกล้างปัด ช่วยมาเติมหน่อยนะครับ
P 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 P
รู้จักเพลงนี้เลยแต่ว่า
แล้วมนูนชื่อเพลงว่า
ตปพตปพตปพรปภ
เพลงรปภ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PTT Channel ค่ะ เป็น Channel ที่จะทำให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นอีกแง่มุมหนึ่งนะคะ ของบุคลากรของปตท.ที่ท่านจะคาดไม่ถึงเลยค่ะ
โอ้สวัสดีครับไม่ต้องรอเชิญเลยเห็นไหม
เดี๋ยวครับพี่อุ้นครับรบกวนนิดนึงก่อนเพิ่งนั่งรบกวนใช้ขยับลูกโลกให้ผมนิดนึงครับ
อะไรฮะขยับลูกโลก
ใช่ครับพี่ขยับให้ผมนิดนึงมันยังไม่ได้ feel
โอเค ได้เลย
อีกนิดนึงค่ะพี่เอานาฬิกาทราย
ครับพี่มาทางขวาครับพี่ซ้ายนิดนึงครับพี่
นาฬิกาทรายด้วย ใกล้นิดนึง
จับผมพี่ขวัญนิดนึงครับมันดีดๆนิดนึงครับพี่
อ๋อได้รบกวนนะครับรบกวนด้วยนะครับ
โอเคเป็นเกียรติมากๆเลย
โอ้ตาย หมดกันอาชีพผมกลายเป็นเด็กพ็อปไปซะแล้ว เราอยู่กับคุณโน้ต
ครับผม
คุณขวัญแล้วก็คุณภพนะครับทั้ง3คนเป็นบุคลากรของปตท.ทำไมถึงทำพิธีกรคล่องได้อะ
พูดบ่อย
พูดบ่อยอ๋ออยู่ที่ทำงานพูดมาก
คุยทั้งวันอยู่แล้ว
พูดมาก ได้ข่าวว่าเอ้ยอยู่ทีมเดียวกัน
ทำโปรเจกต์แข่งขันด้วยกันครับชื่อ
PTT Tech Savvy Agent Season 2 เป็นรายการที่ให้พนักงานปตท.เข้าร่วมประกวดเฟ้นหาธุรกิจใหม่ไปไกลกว่าพลังงาน
ครับ ตอนนั้นทำธุรกิจอะไรอ่ะ
ชื่อผลงานชื่อ D Media Plus ผลงานติดตั้งจอดิจิตอลนะครับในสถานีบริการและสถานประกอบการของปตท.ครับแล้วเราก็ใช้เทคโนโลยีอัลกอริทึมบางอย่างนะครับที่ทำให้ตัวสื่อนั้นเนี่ยสามารถเป็นในรูปแบบ personalization ได้
โอ้โหเก่งมากไอเดียดีมากเลยทำให้การประกวดครั้งนั้นชนะเลิศเลย
ใช่ครับผม
จริงไหมที่เขาบอกว่าการแข่งขันครั้งนั้นมีเข้าแข่งทีมเดียว
ไม่จริงครับ
ไม่จริงใช่ไหมอ๋อหลายทีมหลายทีม
มีหลายทีม หลายทีม
เราคว้าชัยมาได้ด้วยไอเดียธุรกิจนั้นผมทราบมาว่ามีอยู่คนหนึ่งใฝ่ฝันมากอยากจะทำงานปตท.ตั้งแต่เด็กๆใครในนี้ครับคุณผู้ชมครับเคยเป็นเด็กปั๊มมาก่อนผมมีอุปกรณ์มาให้ทีมงานเชิญครับคุณสมตุ๋ยโอเคขอบคุณครับนี่ธงปตท.ด้วยนะครับเดี๋ยวให้ลุกขึ้นยืนแล้วโบกทีละคน รถกำลังขับไปมาเลยเราต้องเชื้อเชิญรถให้เข้ามาในปั๊มปตท.ของเราเชิญครับ
ครับปตทครับ91ได้ครับพี่95ได้ครับพี่
อันนี้ได้นะอันนี้ได้
แก๊สโซฮอล์ครับพี่ E20 มีพี่
อย่าไปยอมพี่ขวัญ
หน้าไม่ให้แต่ใจรักนะ ฉันค่ะแวะทางนี้ก่อนค่ะปั๊มปตทค่ะ
ระวังโดนเพื่อนด้วยระวังเพื่อนเสร็จระวังผมด้วย
เชิญเลยครับข้างในนะครับเติมลมยางได้ด้วยนะครับแล้วก็มีล้างปัดกระจกล้างปัด ช่วยมาเติมหน่อยนะครับ เติมข้างในได้เลยครับ
ผมวิเคราะห์ทีละคนเลย พี่ขวัญตัดทิ้งเลย พี่ขวัญดูอ่อนโยน ดูอ่อนโยนโบกเบาๆและลอกสคริปต์เพื่อน พี่ภพมั่นใจพี่โน้ตท่าได้แต่รู้สึกเคอะเขินแต่มันก็เวลาผ่านมานานแล้วผมขอตอบว่า พี่ภพครับ ตอบว่าพี่ภพเป็นคำตอบที่ รอสัญญาณครับ ที่ เฉลยครับ
ผิดครับ
เมื่อผมเล่นของผมคนเดียวอ่ะ ไม่ได้ตอบเหลือ2ช้อยผมตอบว่าพี่โน้ตครับ ดนตรีตื่นเต้นครับตอนนี้ครับ ดนตรีตื่นเต้นครับ รอสัญญาณครับ เฉลยครับ ใช่ครับผมเย้
จริงๆอากงเปิดปั๊มน้ำมันเนี่ยครับตั้งแต่ก่อนที่จะไปเป็นปตทครับแต่ผมเกิดมาเป็นปตทแล้วนะกงก็ชอบให้ไปโบกธง
แบบนี้เลยไหมแบบนี้เลย
ใช่ครับก็มีความผูกพันกับปตทมากๆจริงๆกรุ๊ปไลน์ครอบครัวผมเนี่ยยังชื่อ PTT Family เลย
เฮ้ย
คือทุกคนคือโตมากับปั๊มปตทเนี่ยครับ
โอ้โหแล้วก็เติบโตมาได้เป็นครอบครัว PTT จริงๆ
ใช่ครับ
พี่ขวัญได้ข่าวว่าเรื่องราวของพี่ก็ใช่ย่อย
โอ้ยใช่ย่อยเลยค่ะ
สัมภาษณ์กี่รอบ
5 รอบ
5 รอบ
เหมือนเล่นเกมอะตะลุยด่านอะอย่างนั้นเลยถ้าเกิดสมมติว่ารวมแบบรอบที่มันเป็น pre-screening session ของ HR อย่างเงี้ยก็5 รอบพอดี
เพราะว่าต้องสกรีนก่อนคนอยากเข้าปตทกันเยอะอีกคนนึงก็ไม่ธรรมดาเลย
ผมเคยเป็นนักข่าวอยู่ที่หนังสือพิมพ์เจ้าหนึ่งเจ้าเล็กๆอะไรเงี้ยเกี่ยวกับธุรกิจไปเรียนต่อโท พอเรียนต่อโทจบปุ๊บก็เลยมองหาว่าไม่ชอบงานที่เป็นราชการจ๋าแล้วทางที่บ้านก็ไม่อยากให้ทำเอกชนเพราะมองว่ามันไม่มั่นคงมองหาจุดกึ่งกลางว่ามันมีรัฐวิสาหกิจมีชื่อเสียงแล้วก็มีความมั่นคงอะไรเงี้ยครับก็เลยลองมาสมัครที่ปตทดูแล้วก็ฟันฝ่าจนเข้ามาได้อะไรเงี้ยครับ
ขอทดสอบได้ไหมว่าจะรู้ใจกันขนาดไหน
น่าจะได้
ได้ไหมดูไม่มั่นใจกันเลยรักกันจริงหรือเปล่าเนี่ย เอาละครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตทดสอบความสนิทของแก๊งนี้หน่อยเสียงพีทุกคีย์เพลงพีก็คือปตทไง
ครับผม
ผมมีโจทย์เป็นชื่อเพลงอยู่ต้องร้องเพลง มีแต่เสียงพี่อย่างเดียวเพื่อนต้องถ่ายให้ถูกถ่ายถูกก็เวียนกันไปเรื่อยๆให้ครบ10เพลงคนแรกใคร
พี่โน้ตครับ
พี่โน้ตพร้อมนะ
ครับผม
10 นาทีทีมงานจับเวลาให้ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ร้องเลยร้องเลยโน้ต
พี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 
เพลงอะไรเนี่ย
ใช่ไหม
ไปเปลี่ยนคน
พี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 
กากีนัง
กากีนังถูกครับ ทำมือด้วยรู้เลย
พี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 
บัวลอยถูกครับ พีพีพี เล่นเอง พีพีพี พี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 
ลาบานูนเหรอ
พีพีพี
ไม่รู้รู้จักเพลงนี้เลย
ลาบานูนชื่อเพลงว่า
ตบปพตบปพตบปพรป
เพลงรปภ
สุภาพไงเวอร์ชันสุภาพ
เวอร์ชันสุภาพไง
แม่รู้แต่ลาบานูนอ่ะพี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 
จะมาลำวงวันลอยกระทง
เออใช่
ชื่อเพลงว่า
วันสงกรานต์วันสงกรานต์
ผมร้องว่าอะไร
อ๋อลอยกระทง
ลอยกระทงถูกต้องครับพี่มาอันนี้แล้ว
พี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 
ทำท่าไปด้วยทำท่าไปด้วย คุกเข่าถูกพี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 
พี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 
เอาเปลี่ยนเพลงเหรอ ใบหน่อยใบหน่อยใบหน่อย
ตัวพยัญชนะเหมือนกันสองพยางค์
บอกเลยก็ได้ไม่เป็นไร ให้คอยนานนานมัน
สงสาร
ผมวิงวอนผู้หลักผู้ใหญ่ในปตท ให้บุคลากรฟังเพลงบ้าง โอ้โห บอกตรงๆคุณผู้ชมครับ ไมเกรนขึ้นเลย เวียนหัวเลยเล่นเกมแป๊บเดียวเท่านั้นแต่ละคนไลฟ์สไตล์อย่างที่บอกแตกต่างกันยังไงซิแต่ละคนเริ่มจากพี่ภพเลยพี่ภพ
พูดเพราะมาก
พูดเพราะ
อย่างยามก็เรียกรปภ
ยามเรียกรปภ
ใจดีอ่ะอ่อนโยนอ่ะแล้วก็แบบเหมือนกับคอยดูแล take care ตลอด
เป็นทาสแมวอะไรเงี้ย
ปรนเปรอแมว
ปนเปอแมวด้วยได้ข่าวว่าวันนี้รักมากจนพกมาด้วยต้อนรับน้องข้าวผัดแล้วน้องข้าวผัด
แสบที่สุดในบ้าน
แสบที่สุดในบ้านด้วย
ก็คือดื้อที่สุดในบ้านแต่ว่าคือถ้าเราบอกมันอย่างเงี้ยมันจะฟัง สมมติว่าแบบมันกำลังจะเปิดประตูเหล็กที่บ้านเงี้ยบอกว่าข้าวผัดหยุดมันก็จะหยุดแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราไม่เตือนมันไปเลย
อ๋อแสดงว่าเขาฟังเรารู้เรื่องมาที่สาวสวยกันบ้างพี่ขวัญ
คือลุคเนี่ยดูแบบไฮโซมากๆนะ ดูแบบแต่งตัวแบรนด์เนมดูสวยมากๆนะครับแต่ก็พื้นบ้านมากๆนะครับเป็นพื้นเพมาจากสกลนครกินง่ายอะไรเงี้ยพาไปกินส้มตำข้างทางอะไรอย่างเงี้ย
ทำงานก็เก่งบริหารงานก็เก่งอะไรเงี้ยครับคือทุกอย่างเก่ง
สุดท้ายพี่โน้ต
ชอบชวนกินข้าว
กินข้าวนะ
กินขนมอะไรเงี้ย
ขี้งอนแบบเวลาที่เขาแบบเขาอยากเป็นคนตลกอะมุกแป๊กบ้างอะไรเงี้ยแล้วพอเพื่อนไม่ขำเขาก็จะแบบไม่คุยด้วยงอนอะไร
น้อยใจในมุกนี่ก็คือเรียกว่าตัวอย่างของคนรุ่นใหม่ฉะนั้นน้องๆคนไหนวัยรุ่นคนไหนอยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกับปตท.เชิญได้เลยวัยรุ่นที่มีความสามารถมาช่วยกันพัฒนาประเทศนะครับ มีข้อคิดไหมหรือว่ามีคำแนะนำให้กับวัยรุ่นเหล่านั้นที่วันหนึ่งอยากก้าวมาเป็นเหมือนพี่ๆ
องค์กรปตท.ก็เป็นอีกองค์กรหนึ่งที่ดีอะไรเงี้ยครับถ้าน้องๆใฝ่ฝันอยากจะเข้าก็พยายามตั้งใจแล้วก็เข้าให้ได้ครับ
ค้นหา passion ของตัวเองให้เจอ ถ้าเกิดเราทุ่มเทกับอะไรแล้วก็พยายามที่จะทำอ่ะ คนเราอ่ะจะสามารถแบบทำได้อ่ะในสิ่งที่เราตั้งใจมากๆ
ความพยายามต้องมาอันดับหนึ่งคือไม่ใช่ว่าเราจะต้องเก่งอย่างเดียวเราก็แสดงให้เขาเห็นว่าเรามีความพยายามที่จะพัฒนาตัวเองก้าวไปข้างหน้าอะไรเงี้ยครับไม่หยุดอยู่กับที่เพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ดังที่เขาเคยกล่าวเอาไว้ครับว่าจงอย่ากลัวที่จะเริ่มต้น จงอย่าเกรงไม่ว่าปัญหาจะเล็กหรือใหญ่ ถ้าเราเดินไปข้างหน้าด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจสักวันจะสำเร็จแน่นอนครับวันนี้ขอบคุณทั้ง3ท่านนะครับที่มาร่วมแชร์ร่วมสนทนากันนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
เจอกัน EP หน้าครับทุกคนครับบ๊ายบาย
มากครับ